คุณพระคุณเจ้า เขาจัดการกรงเล็บมังกรใต้ได้ง่ายดายขนาดนั้นเชียว เขาเป็นใครกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากรงเล็บมังกรใต้จะแพ้ ไม่จริงน่า แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ แจ๋วเลย ใครจะเป็นรายต่อไป บ้าเอ้ย พวกเราถอย ผันไปเถอะหน้า พวกเราไล่ตามไป ไม่ พวกเราไม่มีกำลังพอให้ไล่ตามพวกนั้น แล้วพวกเจ้าคิดจะฝ่ากับดักงี่เง่านี่ไปได้ยังไงกันฮะ ถึงจะไร้ยางอายไปหน่อย แต่พวกท่านช่วยพวกเราออกไปหน่อยจะได้ไหม ได้อยู่แล้ว พวกเราออกมาแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะออกมาจากนรกนั่นได้แล้ว ขอบพระคุณที่ช่วยพวกข้าไว้ ขอบคุณมาก ข้าจอนซูกุกจากสำนักดาบไหหลำ ถ้าท่านไม่ว่าอะไร ขอทราบชื่อท่านจะได้หรือไม่ ข้าเป็นศิษย์รุ่นที่สี่ของสำนักฮวาซาน จูซียอน อ๋อ ถึงว่าชื่อท่านคุ้นๆ ท่านคือวีรบุรุษแห่งฝ่ายธรรมะมังกรกระบี่เองสินะ หือ พูดถึงหนึ่งในอันดับสวรรค์ว่าเป็นมังกรกระบี่เนี่ยนะ ทำไมถึงหยาบคายแท้ล่ะ ถึงดูจากสีหน้าแล้วไม่น่าจะจงใจก็เถอะ ข้าก็อยากคุยกับท่านมากกว่านี้ แต่พื้นที่นี้อาจเป็นอันตรายได้ เอาไว้คุยกันต่อดีกว่าหรือไม่ เอางั้นก็ได้ ท่าเรือ ว่าแต่ว่า พอคิดว่า3 ใน 5มังกรสามปักษาเพลิงจะมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นในที่ราบกลางงั้นหรือ เกิดสงครามระหว่างฝ่ายธรรมะกับลัทธิมารหรือฝ่ายอธรรมหรือไง ดูจากสีหน้าพวกท่านแล้วคงเป็นเช่นนั้นสินะ ถึงข้าจะรู้สึกผิดต่อคนที่ช่วยเราไว้ แต่สำนักไหหลำในตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ ข้าว่าท่านคงเข้าใจอะไรผิดไปแล้วล่ะ ท่านได้ยินเรื่องเกี่ยวกับที่ราบกลางครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หือ คงสัก1 ถึง 2 ปีได้ละมั้ง กะแล้วเชียว ก่อนอื่นเรื่องที่เกิดขึ้นในที่ราบกลางน่ะ พูดเรื่องจริงงั้นเหรอ ไม่รู้เลยว่าควรเชื่อดีหรือไม่ ที่ราบกลางมาทะเลใต้มักช้าแต่นี่มันจะช้าเกินไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่เกาะไหหลำงั้นเหรอ ใช่ สำนักข้าได้ต่อสู้ยืดเยื้อยาวนานกับสำนักดาบในเกาะอีกสำนักหนึ่งที่มีชื่อสำนักกวงหวนกับจริงจะว่าเป็นเหมือนสงครามก็ว่าได้ สมาพันธ์วรยุทธ์ช่วยอะไรไม่ได้ และพวกนั้นก็แกร่งพอๆกับพวกเรา พวกเราก็เลยจบสงครามนี้ไม่ได้ง่ายๆ แต่ระหว่างสงครามกับพวกนั้น คนพวกนั้นก็โผล่มา พวกเงือกที่มาจากวังมังกร เผ่ามังกรทะเลใต้ เผ่ามังกรทะเลใต้เป็นเผ่าที่มีตัวตนอยู่ในตำนานมานับร้อยปีหรืออาจถึงพันปี พวกนั้นเป็นเผ่าที่พื้นฐานคือกลุ่มของผู้ศรัทธา ผู้ที่พวกนั้นบูชาก็คือราชันมังกรผู้ปกครองสี่คาบสมุทร ราชันมังกรสี่คาบสมุทร หรือว่าเผ่ามังกรทะเลใต้จ๊ะ ถูกต้องวังมังกรของมังกรแดงแดนใต้ ราชันควางลีโอยุน เพราะงั้นถึงได้เรียกว่าเงือกสินะ แรกข้าก็คิดว่าใครมากลั่นแกล้งหรืออาจจะเป็นสำนักธรรมะเล็กๆไหนสักสำนัก แต่ว่า พอได้สู้กับหอกพวกนั้นข้าก็คิดว่าอาจเป็นของจริง พวกข้าเจ็บหนักจากสงครามกับสำนักกวงหวนกลับมาอยู่แล้ว สิ่งที่ช่างน่าเหลวไหลจริงๆ ก็คือเผ่ามังกรทะเลใต้มาและหวนกลับโดยทะเลจริงๆ อะไรนะ อาจจะฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่น แต่มันก็เป็นความจริงแท้แน่นอน พวกนั้นอาจจะเป็นเงือกจริงๆก็ได้ บนเกาะไหหลำมีความเชื่อพื้นฐานมากมายอยู่แล้ว ในบรรดาความเชื่อนั้น เรื่องที่มีอิทธิพลที่สุดก็คงเป็นเทพสมุทรผู้เกี่ยวข้องกับทะเลและมังกรผู้พิทักษ์แห่งทะเลใต้ ราชันมังกรทะเลใต้ พวกนั้นเรียกตัวเองว่าทูตสวรรค์และวิพากษ์วิจารณ์พวกเรา พวกข้าก็ได้แต่เชื่อคำพวกเขาเท่านั้น จากนั้นพวกเราก็ได้ยินว่าฐานทัพลับของเผ่ามังกรทะเลใต้อยู่บนเกาะไหหลำและเตรียมตัวโจมตี ไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะตัดสินใจบุ่มบ่ามโง่เขลาเช่นนั้น อย่าโทษตัวเองนักเลย ขอบคุณนะ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะมหาสงครามธรรมมาร งั้นพวกท่านก็มาเพราะอยากให้ช่วยสู้กับสวรรค์ทมิฬหรืออะไรงั้นเหรอ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้น พวกเราไม่ได้มาหาสำนักดาบไหหลำ แต่มาหาช่างตีเหล็กคนหนึ่งนะนะ <coughs> รู้จักช่างตีเหล็กที่ชื่อว่ากันบนเกาะไหหลำหรือไม่ กันงั้นหรือ หืม รู้สึกเหมือนจะเคยได้ยินมาก่อนแต่ก็ไม่แน่ใจ แต่ท่านอาจารย์ข้าเจ้าสำนักเราอาจจะรู้จักก็ได้ พูดถึงท่านวีอิลแฮสินะ หรือว่าท่านจะพาพวกเราไปหาเขางั้นเหรอ อยู่แล้วละ เผ่ามังกรทะเลใต้ ทำไมเผ่าที่จู่ๆก็โผล่มาอย่างพวกนั้นกลับยังไม่เป็นที่รู้จักในกลียุคนี้กัน หรือว่าพวกนั้นจะเกี่ยวข้องกับสวรรค์ทมิฬ ตอนนี้ข้าจะเฝ้าดูไปก่อนก็แล้วกัน เขาลิโม ยินดีต้อนรับ ข้าคือวีอิวแฮ เจ้าสำนักดาบไหหลำ รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าสุดยอดปรมาจารย์ ดาบทะเลใต้ ข้าได้ยินทุกอย่างจากศิษย์แล้ว ขอบคุณพวกท่านมากที่ช่วย โห มองไม่ออกเลยว่าเขาอยู่ระดับไหน ข้าก็แค่ทำเรื่องที่สมควรเท่านั้น วีรบุรุษเนี่ยต่างกันจริงๆ สำนักดาบไหหลำติดหนี้บุญคุณสำนักฮวาซานกับตระกูลเจกัดเสียแล้ว ถึงพวกเราจะช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเพราะสถานการณ์ไม่สู้ดี แต่ถ้าพวกท่านต้องการสิ่งใดก็โปรดบอกมาเถิด ถ้าอย่างนั้น ช่างตีเหล็ก แซ่กันงั้นหรือ คนที่ท่านตามหาคงเป็นกันยาจีสินะ เขาเป็นช่างตีเหล็กมากความสามารถที่ไม่ได้ช่วยเหลือเพียงสำนักดาบไหหลำแต่ช่วยสำนักทั่วเกาะ แม้แต่การซ่อมอุปกรณ์ของสำนัก ภูเถากับการผลิตอาวุธก็เป็นฝีมือของเขาทั้งนั้น แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ในเกาะแล้วนี่สิ ถ้าจะพูดให้ถูกคือเขาอยู่ที่นี่นั่นล่ะนะ ท่านช่วยอธิบายทีจะได้หรือไม่ ที่สุดท้ายที่มีคนเจอเขาคือทะเลใต้ พูดให้ชัดกว่านี้ก็คือเขาอยู่ในใจกลางทะเลใต้น่ะ คือเผ่ามังกรทะเลใต้ ข้าขอพูดไว้ก่อนเผื่อท่านเข้าใจอะไรผิดไป ข้าไม่ได้คิดจะหลอกท่านหรืออะไรหรอกนะ ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไปที่นั่นเองหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้มีคนเห็นคนที่คิดว่าน่าจะเป็นเผ่ามังกรทะเลใต้หายไปในทะเลใต้ หัวจะปวดเลยนะสิแบบนี้ ก่อนหน้านั้นวังมังกรเนี่ยมีจริงหรือเปล่า ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีทางยืนยันได้ สำนักเรา กับสำนัก กวางหวนกับพยายามเข้าใกล้พื้นที่นั้นสองสามครั้งแล้ว แต่ว่าคลื่นกลับรุนแรง เรือก็พลิกคว่ำเพราะค่ายกลกับดัก ข้าได้ส่งลูกศิษย์ที่รอบรู้วิชาวารีไป แต่ก็ไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาเลย วิชาวาลี พวกเงือกคือคนที่ใช้วิชาวาลีนี่เอง เสียดายที่ตอนนี้ วิชาวาลีที่สำนักไหหลำ แบบว่าแถวๆนี้มีโจรสลัดหรือเปล่า พวกที่ใช้วรยุทธ์เป็นน่ะ โจรสลัดเหรอ ก็มีอยู่นะ แต่ว่า ทำไมถึงถามถึงพวกเขากันล่ะ อย่างที่ข้าอยากจะยืมจากพวกเขาสักหน่อย ข้าคือราชาของอาณาเขตไหหลำ ลูกเพ่ข้าหมายถึงกัปตัน มีอะไร พวกเราเจอเรือขอรับ ไม่ใช่พวกกองทัพใช่ไหม เป็นแค่เรือลำเล็กๆ ขอรับกัปตัน มีสาวสวยอยู่บนนั้นคนหนึ่งด้วย หลบไปซะ โอ้ หย่อนบันไดให้ว่องเลย มากันแค่สามคนมันจะไม่เป็นไรจริงๆนะขอรับ โอ้แหม เจ้าคงไม่คิดหันกลับจริงๆหรอกใช่ไหม ข้าเกลียดผู้ชายที่ดีแต่เสียงดังดุดันอยู่ในห้องนอนนะ
And how careless we could be.
ฮ่า แบบนี้รู้สึกดีกว่าเยอะเลย รู้สึกดีกว่างั้นเหรอ <laughs> เหลวไหล ว้าว สวยสุดๆเลยนี่หว่า เจอสากกระเบือยันเรือรบมาหมดทะเลแล้ว แต่ก็ไม่เคยเจออะไรเหลวไหลเท่านี้มาก่อน ผู้รุกรานทะเลใต้บังมัน <laughs> เจ้าช่างงดงามจนแม้แต่ภูตที่เล่าว่าอยู่ในวังมังกรยังต้องอิจฉา ดูเหมือนเจ้าจะไม่ใช่แม่นางธรรมดาสินะ ดี ข้าจะใจดีเมตตาให้เจ้ามาเป็นเมียก็แล้วกัน พูดมากปากเหม็น สำนักดาบไหหลำ ไปตรวจดูว่าไม่มีใครรอบๆจริงไหม ไม่ต้องห่วงพวกเรามากันแค่นี้แหละ ปักษาเพลิงดาบสถาน เรียกข้าว่าลีฮวาก็ได้ คิดว่าไงล่ะ ลีฮวา แบบว่าข้าก็บอกนางไม่ได้ว่าที่จริงเราอายุต่างกันโข ขอผ่านละกัน พวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกันนี่ สัมพันธ์แบบไหนงั้นเหรอ คงไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ทางกายหรอกสินะ มาสนใจเจ้าพวกนี้กันก่อนเถอะ นี่พวกเจ้าคิดว่ากำลังอยู่ที่ไหนกัน ดูท่าพวกมันคงเสียสติงั้นสินะ ช่างเถอะ จับเจ้าหมอนั่นไปขังแล้วกำราบผู้หญิงอย่าให้บาดเจ็บซะ ระวังเจ้าลูกศิษย์สำนักดาบไหหลำนั่นเป็นพิเศษด้วย ขอรับลูกพี่ ข้าจะไปจัดการตัวหัวโจกส่วนพวกเจ้าก็รออยู่ตรงนั้นไปก็แล้วกัน ไว้เจอกันนะ อะไรนะ เจ้านั่นหายไปแล้ว ถามจริง ไม่นึกเลยว่าจอมยุทธขั้นไร้ขอบเขตจะเป็นโจรสลัด เจ้านี่เองก็เป็นจอมยุทธขั้นไร้ขอบเขตงั้นหรือ ฉันเพิ่งรู้ตัวเพราะสัมผัสถึงพลังไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ได้การ นี่มันไม่ใช่เวลามาทำอย่างนี้ น่าประทับใจเหมือนกันนี่แก ข้าจะทำตัวน่าอับอายต่อหน้าลูกน้องไม่ได้ จะสั่งสอนเจ้าที่คิดพุ่งใส่ข้าเอง ถ้าเจ้านี่อยู่ในสภาพสูงสุดของขั้นไร้ขอบเขตแล้วก็ข้าต้องทำให้มันเหนื่อยซะก่อน กระทืบมันให้เละแล้วเอาตัวมาให้ข้าซะ โอ้ สวยสมาร์ท เด็กๆ อย่าทำให้นางมีรอยแผลเชียวล่ะ ข้าพยายามจะหั่นท่านให้เป็นสองท่อนแต่ดันพลาดซะได้ ตอนนี้ข้าเข้าใจเรื่องที่ท่านเทพกระบี่หมายถึงแล้วล่ะ จัดการนางนั่นซะ ท่านหญิงดัน
Weekends and weekdays we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless.
ก้าวย่างทะยานผิวไหว วิชา72ดาบสถาน น่าเบื่อจริงนะ แต่เพราะวิชา72ดาบสถานของข้าก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไร ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาเล่นกันพลางรอทางนั้นจบดีไหม อะ ใคร กัปตัน เจ้าพวกนี้มันเป็นใครกัน พวกเจ้าทุกคนหลบไปซะให้ข้า มหาโจรสลัดแห่งทะเลใต้ผู้นี้จัดการมันเอง กัปตัน ลูกเพ่ว้า ข้ารอจนเบื่อแล้ว หืม นั่นมันรูปแบบดาบเดียว ไหหลำงั้นเหรอ โห ดูวิชาข้าออกด้วยงั้นเหรอเนี่ย เป็นรูปแบบดาบที่ขึ้นอยู่กับการโจมตีเดียว ที่ต้องทำก็คือหลบเพราะเขาจะทุ่มทุกอย่างไว้ในดาบเดียว ตอนนี้เจ้าไม่มีที่ไหนให้หนีแล้ว เพราะเจ้าสร้างความวุ่นวาย พวกฉลามก็เลยมารวมกันข้างล่าง ขอข้าถามอะไรหน่อยสิ ก่อนที่ข้าจะฟันเจ้าร่วงน่ะ เฮ้อ นี่เจ้าพูดมากขนาดนี้เป็นปกติเลยงั้นเหรอ ก็เอาสิ เจ้าคงเป็นหนึ่งในร้อยสุดยอดจอมยุทธจากจงหยวนสินะ ชื่ออะไรล่ะ จูซียอนแห่งสำนักฮวาซาน อเด ไหนพูดอีกทีสิ จูซียอนแห่งสำนักฮวาซาน อะไร รู้จักข้างั้นเหรอ ล้อเล่น ได้ตลกดีนี่ ไม่มีทางที่คนที่ควรจะอยู่บนเกาะไหหลำตอนนี้จะมาอยู่ที่นี่ได้หรอกน่า อย่ามาโกหกข้าซะยากเลย เรื่องนั้น เอ๊ะ เกาะไหหลำ มีแค่ไม่กี่คนที่รู้เรื่องที่ข้าอยู่เกาะไหหลำนี่ เพราะปิดเป็นความลับสุดยอด กัปตัน กัปตันทำอะไรนะ หา หนวกหูไฟ ตอนนี้เจ้าเป็นกัปตันแล้ว กัปตัน สลาม สลาม สลามเหรอ ข้าไปสั่นสู้กับสลามซะยังดีกว่า ชิ ว้าย ไม่นะ ได้ไง เจ้าเห็นได้ไงกัน บัดซบเอ้ย เจ้าเป็นใครกันแน่ เป็นพวกสวรรค์ทมิฬงั้นเหรอ อธิบายมาซะ ดูจากที่เจ้ากระโดดออกจากเรือแล้ว เจ้าคงจะรักชีวิตตัวเองสินะ ถ้างั้นพวกเราไปคุยกันในห้องหน่อยเป็นไง